สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดสวนสุขภาพสราญจิตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปสนามเฮลิคอปเตอร์เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อทรงเปิดสวนสุขภาพสราญจิต เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนางสาววริษฐาสงวนเสริมศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปสวนสุขภาพสราญจิต เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินถึงพลับพลาพิธีสวนสุขภาพสราญจิต ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ บูชาพระพุทธานวราชบพิตร ทรงกราบ ทรงศีล เมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบนายอรรถพล ฤกษ์วิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กราบบังคมทูลรายงานโครงการจัดสร้างสวนสุขภาพสราญจิต ซึ่งกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดสวนสุขภาพสราญจิตซึ่งเป็นหนึ่งในสิบโครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชัน ที่จัดสร้างขึ้นเนื่องจากเล็งเห็นว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งในเขื่อนของประเทศไทย ที่มีทิวทัศน์สวยงาม อากาศบริสุทธิ์ตลอดทั้งปี ซึ่งไม่เพียงเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว แต่ยังเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมในการสร้างสวนสาธารณะ เพื่อใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ในจังหวัดกาญจนบุรีและใกล้เคียง ได้รับพระราชทานนามว่าสวนสุขภาพสราญจิต มีความหมายว่าสวนสุขภาพที่สร้างความเบิกบานใจ พร้อมได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เชิญตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาประดิษฐาน สวนสาธารณะแห่งนี้มีพื้นที่รวม เจ็ดสิบสอง ไร่ ออกแบบให้เป็นสวนสาธารณะแบบ Community Park ประกอบด้วยสนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สนามจักรยานขาไถ สนามจักรยานปั๊มแทร็ก ลู่เดินวิ่ง เส้นทางปั่นจักรยาน ลานออกกำลังกายกลางแจ้ง และลานดอกรวงผึ้ง ซึ่งเป็นโซนจัดกิจกรรมกลางแจ้ง ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาจักรยานของโรงเรียนและชุมชน โดยเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาใช้บริการไม่เสียค่าใช้จ่าย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปสนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ Track สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนวชิราลงกรณ์สร้างขึ้นแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายฮาวิเครฟ ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ผู้ฝึกสอนจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ทีมชาติไทยเป็นผู้ออกแบบสนาม ซึ่งมีพื้นที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร เป็นพื้นผิวคอนกรีตเสริมเหล็ก มีความยาว สามร้อยสี่สิบสี่ เมตร จุดปล่อยตัวจากระดับพื้นสนามสูง ห้า เมตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ จากนักกีฬาทีมชาติไทยอาทิ สิบโทโกเมศสุขประเสริฐ ที่สร้างผลงานดีเยี่ยม คว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม รวมถึงนักกีฬาทีมชาติจากจังหวัดต่างๆ ที่สร้างชื่อเสียงและสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงให้ความสำคัญต่อการมีสุขภาพที่ดี และทรงเป็นแบบอย่างในการออกกำลังกาย โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสนพระราชหฤทัย และมีพระปรีชาสามารถในด้านกีฬาหลายประเภท สำหรับกีฬาจักรยาน ทรงปั่นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ผ่านลูกระนาดในระดับต่างๆ แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถ และพระวรกายที่แข็งแรงทั้งยังทรงเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชน เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย การแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ เป็นกีฬาที่ต้องปั่นจักรยานบนสนามที่มีอุปสรรค เนินทางโค้ง และดินแบ่งเป็นสองประเภท คือ บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing เป็นการแข่งขันความเร็วทางเรียบระยะสั้น เน้นใช้เทคนิคควบคุมจักรยานเพื่อรักษาความเร็ว ให้ผ่านอุปสรรคต่างๆ ผู้ชนะคือผู้ที่เข้าถึงเส้นชัยก่อน และ บี เอ็ม เอ็กซ์ Freestyle ที่เน้นความผาดโผนและใช้เทคนิคต่างๆที่นักแข่งจะต้องทำตามจังหวะ โดยมีกรรมการเป็นผู้ให้คะแนน สนามแห่งนี้ใช้วัสดุที่ได้มาตรฐานตามสหพันธ์จักรยานนานาชาติ ยู ซี ไอ เคยใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันจักรยานระดับประเทศ และใช้เป็นสนามเก็บคะแนนระดับโลกหลายรายการ อาทิ การแข่งขันจักรยานเสือภูเขา Cross Country นานาชาติ Thailand เอ็ม ที บี Cup สองพันยี่สิบห้า และยังเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ฝึกฝนทักษะกีฬาที่น่าสนใจของจังหวัดกาญจนบุรี ต่อจากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการสาธิตการปั่นจักรยานขาไถของเด็กชายและเด็กหญิง ณ สนามจักรยานขาไถ ซึ่งเป็นสนามที่ได้มาตรฐานสหพันธ์จักรยานนานาชาติ สามารถจัดการแข่งขันรายการระดับชาติและนานาชาติ โดยใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันระดับประเทศหลายครั้ง ลักษณะสนามเป็นพื้นผิวแอสฟัลติก ขนาดความยาว สามสิบสอง เมตร กว้าง ยี่สิบเก้า เมตร สำหรับการแข่งขันจักรยานขาไถ เป็นการแข่งขันจักรยานสำหรับเด็กเล็กอายุระหว่าง หนึ่ง ปี หก เดือน จนถึงอายุไม่เกิน เจ็ด ปี นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้เด็กฝึกการทรงตัว ก่อนจะพัฒนาไปสู่จักรยานสองล้อปกติ และยังเป็นการปลูกฝังการออกกำลังกาย รวมทั้งปลูกฝังให้เด็กที่เข้าร่วมรายการแข่งขันมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้จักให้อภัย และทำให้เด็กมีวินัยจากการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรสนามปั๊มแทร็ก เป็นสนามกีฬาที่มีลักษณะเป็นลอนคลื่นเล็กใหญ่สลับกันไป เหมาะสำหรับเล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมด้วยอุปกรณ์ที่มีล้อ เช่นจักรยาน สเก็ตบอร์ด โรลเลอร์เบลด ลักษณะของสนามเป็นพื้นผิวแอสฟัลติก ขนาดสนามยาว สี่สิบจุดหนึ่งแปด เมตร กว้าง ยี่สิบสอง เมตร การจัดให้มีสนามการแข่งขันจักรยานที่เป็นสัดส่วนและได้มาตรฐานสากลเช่นนี้ ช่วยลดความเสี่ยงจากการใช้พื้นที่สาธารณะหรือริมถนนในการฝึกซ้อม ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น การมีพื้นที่สำหรับเล่นกีฬาประเภทนี้โดยเฉพาะ จึงเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ให้ทุกคนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ ภายใต้ระบบการดูแลและความปลอดภัยที่เหมาะสม จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารพลับพลาเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งจัดแสดงนิทรรศการ เจ็ดสิบสอง พรรษา สายธารแห่งความรักและภักดี มีนายนรินทร์เผ่าวณิช ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดพระเนตรนิทรรศการ เจ็ดสิบสอง พรรษา สายธารแห่งความรักและภักดี ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้น้อมนำพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาร้อยเรียงจัดแสดงขึ้น เพื่อสะท้อนถึงพระวิริยะอุตสาหะ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในทุกๆด้านเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า ให้ได้มีรากฐานชีวิตที่มั่นคง และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป นิทรรศการแบ่งออกเป็นโซนพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงประวัติความเป็นมาและข้อมูลของเขื่อนวชิราลงกรณ์ตั้งแต่เริ่มดำเนินการก่อสร้างถึงปัจจุบัน โซน สิบ โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชัน ซึ่งกฟผ.และกระทรวงพลังงานร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโซนพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ ทอดพระเนตรห้องควบคุมการเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า เขื่อนวชิราลงกรณ์เดิมชื่อว่าเขื่อนเขาแหลม เริ่มก่อสร้างตามแผนพัฒนาลุ่มน้ำแม่กลองเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปทรงเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในชื่อเขื่อนวชิราลงกรณ์ ตามพระนามาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เขื่อนวชิราลงกรณ์เป็นเขื่อนหินถมแห่งแรกของประเทศไทย ที่ดาดผิวหน้าด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ตั้งอยู่บนแม่น้ำแควน้อย มีความจุอ่างเก็บน้ำ แปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำ กำลังการผลิตรวม สามร้อย เมกะวัตต์ แบ่งเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สาม เครื่อง ผลิตพลังงานไฟฟ้าเฉลี่ยปีละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านหน่วย มีการส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าผ่านระบบสายส่งแรงดัน สองร้อยสามสิบ กิโลโวลต์ สอง วงจร จากสถานีลานไกลไฟฟ้าเขื่อนวชิราลงกรณ์ ไปยังสถานีลานไกลไฟฟ้าเขื่อนศรีนครินทร์ และส่งต่อไปยังสถานีไฟฟ้าแรงสูงบ้านโป่ง เพื่อเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าของประเทศ ทั้งยังส่งจ่ายแรงดัน ยี่สิบสอง กิโลโวลต์ ให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในเขตอำเภอทองผาภูมิ และอำเภอสังขละบุรี ทำให้ราษฎรในจังหวัดกาญจนบุรี และพื้นที่ข้างเคียง มีไฟฟ้าใช้เพื่อการดำรงชีวิต ในระยะเวลา สี่สิบ ปีถึงปัจจุบัน เขื่อนวชิราลงกรณ์ ถือเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ ที่อำนวยประโยชน์ให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ ในด้านการดูแลและช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการก่อสร้างเขื่อน ด้านการอุปโภคบริโภค ด้วยการกักเก็บน้ำ และสนับสนุนน้ำเพื่อการผลิตน้ำประปา ด้านการชลประทานและการเกษตร ด้านการประมง ด้านการผลักดันน้ำเค็ม และการขับไล่น้ำเสีย ช่วยให้คุณภาพน้ำในแม่น้ำแม่กลองดียิ่งขึ้น ด้านการบรรเทาอุทกภัย ด้านการคมนาคม ช่วยให้ชุมชนใช้เส้นทางคมนาคมทางน้ำได้อย่างสะดวก ด้านการท่องเที่ยว ซึ่งในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก และด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้า ถือเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด ที่ช่วยส่งเสริมความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ ลดการพึ่งพาและนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ ภายหลังทอดพระเนตรการเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าของเขื่อนวชิราลงกรณ์แล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร ตลอดสองข้างทางมีข้าราชการ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และประชาชน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จจำนวนมาก การเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสวนสุขภาพสราญจิตณเขื่อนวชิราลงกรณ์ในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีอย่างหาที่สุดมิได้